ประชาชนในพื้นที่บ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดิน ช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน หลังจากมีบริษัทเอกชน ได้ก่อสร้างรั้วปิดทางสาธารณะ ทำให้ชาวบ้านไม่สามารถสัญจรได้
ได้รับความเดือดร้อนมากไม่สามารถนำน้ำยางพาราออกมาจำหน่ายในพื้นที่ได้ค่ะ
ซึ่งลงมันใส่บาตรได้ไม่ได้เลย เพราะว่ามันเข้าออกไม่ได้
เอาปาล์มออกจากสวนไม่ได้ อ่า ถ้าหน้าฝนต้องแบ่งคนละครึ่งกับร้านที่รับซื้อ
เดิมเคยใช้คันคลองเข้าออกไปสวนได้แต่ตอนนี้มันเข้าไม่ได้แล้ว
ผู้ตรวจการแผ่นดินได้แสวงหาข้อเท็จจริงพบว่ารั้วและกำแพงที่สร้างอาคารในแนวเขตของคลองลำพูน ที่เป็นคลองสาธารณะ มีสภาพเป็นดิน และเป็นเส้นทางสัญจรของประชาชนในพื้นที่ ทั้งการเดินเท้า และการขับขี่ยานพาหนะในการเข้าออกแนวเขตนี้มาตลอด อาคารที่ขออนุญาตก่อสร้างยังไม่ได้มีการเปิดใช้ และได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบแนวเขตคลองสาธารณประโยชน์หรือคลองลำพูนตามที่มีข้อพิพาทและยื่นรังวัดสอบเขตเพื่อความถูกต้อง
องค์การบริหารส่วนตำบลท่าเรือได้ประสานไปยังสำนักงานที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานีสาขาบ้านนาสารร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบแนวเขตคลองสาธารณะหรือคลองลำพูนและได้แจ้งคำสั่งให้บริษัทเอกชนที่มีการก่อสร้างกำแพงรั้วคอนกรีตเสริมเหล็กลุกล้ำคลองสาธารณะดังกล่าวเพื่อให้รื้อถอนอันเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนปัจจุบันอำเภอบ้านนาเดิมยังไม่ได้อนุญาตให้ทางบริษัทเอกชนดังกล่าว เปิดกิจการเพราะขณะนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินคดีทั้งในส่วนของคดีอาญาและคดีอื่นๆที่เกี่ยวข้อง
ปัจจุบันบริษัทเอกชนดังกล่าวได้รื้อถอนทำแผงคอนกรีตเสริมเหล็กด้านหน้าอาคารและรั้วเหล็กตาข่ายและกำแพงด้านหลังอาคารแล้ว ส่วนเสาไฟฟ้าแรงสูงที่ยื่นเรื่องต่อการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทำการย้ายจุดมิเตอร์และอุปกรณ์ต่างๆเพื่อให้ประชาชนสามารถใช้เส้นทางดังกล่าวสัญจรได้ตามปกติรวมทั้งสถานีตำรวจในพื้นที่ได้ส่งสำนวนสั่งฟ้องผู้ต้องหาไปยังอัยการจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้ว ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน